สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับตอนนี้ผมอยู่เมืองกวางโจวนะครับซึ่งเมืองกวางโจวเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของจีนนะครับอยู่ภาคใต้ของจีนวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศค้าส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับตลาดนี้กินพื้นที่ประมาณ สี่แสน ตารางเมตรนะครับใหญ่มากส่วนมากแม่ค้ารายย่อยนะครับเขาจะมารับซื้อผักผลไม้จากตลาดนี้เอาไปขายนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดกันไปดูว่าในตลาดนี้มีผักอะไรขายบ้างมีผลไม้อะไรขายบ้างนะครับผม สำหรับคนที่อยากเอาทุเรียนอยากเอามะพร้าวผลไม้ต่างๆมาขาย ขายส่งที่ประเทศจีนนะครับเข้ามาดูคลิปนี้ไว้เผื่อได้เป็นข้อมูลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมใน บรรยากาศในตลาดกันนะครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาในตลาดแล้วครับข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นประตูใหญ่ทางเข้าเลยนะครับแต่ตอนนี้รถติดแล้วจะบอกเลยนะที่นี่มันใหญ่มากแล้วก็มีรถเข้าออกตลอด ไม่ว่าเป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ที่เอาของมาลงที่นี่หรือว่าเป็นแม่ค้ารายย่อยที่เขา ขับรถสามล้ออย่างที่เราเห็นนะนะมารับ ผักผลไม้ต่างๆเอาไปขายที่ตลาดสดนะครับเขาก็จะมา รับซื้อจากตรงนี้กัน ข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาก็กำลังขึ้นของอยู่ อันนี้คืออะไรเหรออันนี้คือ ต้มนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน แถวนี้ส่วนมากอาจจะเป็นพวก ผักนะครับผม ส่วนโซนที่เขา ขายผลไม้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยอันนี้คือ รับซื้อของเรียบร้อยนะครับเอาแครอทอะไรที่เป็นผักอ่ะเอาไปขายตลาดสดนะครับ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงนะครับผมจริงๆอ่ะถ้าเรามาเช้ากว่านี้คงเห็นคนเยอะกว่านี้เองนะครับส่วนมาก เขาแบบ ต้องมาเช้าๆนะครับผมอย่างเช่นตีห้า ตีสี่ตีห้าเขาก็เริ่มมา เอ่อ เอาของไปแล้วครับเพราะว่าตลาดเขารอตอนเช้าไงที่เขา มีคนที่เขาไปแบบ ซื้อผัก ซื้อผลไม้ต่างๆจากตลาดนะครับ ต้องแบบ เดินเช้าหน่อยครับ อันนี้นะครับมีไม่ กี่กล่องที่เขา วางขายอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับส่วนมาก ข้างหลังอะนะเขาจะมีพวก รถตู้นะครับที่เอาของมาลงที่นี่ ที่นี่เขาขายส่งอย่างเดียวนะครับซื้อโลหนึ่ง กิโลหนึ่งสองกิโลนี่เขาไม่ขายนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศในตลาดนะครับ เนี่ยข้างข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาเอาของมาลงตรงนี้ถ้ามีใครมาซื้อ เขาก็จะ ขายเป็นกล่องนะแบบนี้ สุดยอดขนของได้เยอะมากเลยครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ มีรถมาจอดเยอะเลยครับส่วนมากเขาเอาของมาลงนะครับ ข้างหน้ารถสามล้อเห็นไหมใช่เขาเอาของขึ้น เยอะเลยครับ ส่วนมากเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วข้างหน้าตรงนี้นะครับก็ กำลังลงของอยู่หรือว่ารอแม่ค้ามารับซื้อนะครับจะช่วยเอาของขึ้นรถนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรเดี๋ยวมันเขียนว่าเป็นผักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน อ่าเราไปทางนี้ ตรงนี้นะครับเป็นข้าวโพดนะครับผม โอ้ ใส่เป็น ถุงเลย เดี๋ยวก่อนใจเย็น อันนี้เขาขายข้าวโพดนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันตัวนี้ส่วนมากเขาขายผักนะครับส่วนตรงนี้เขาขายพวก เอ่อมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็เอามาจอดไว้รอมีคนเขามาซื้อ เนี่ยส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับขายพริกนะครับผม พริกใหญ่มาก สีแดงสวยครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ตรงนี้ของเยอะมากอ่ะ ส่วนมากถ้าเรา ขายในตลาดนี้นะเราต้องมาเช้าๆนะครับอย่างน้อย ตีสี่นะครับเราต้องมามาแล้วครับ เพราะว่า ส่วนมากแม่ค้ารายย่อยอ่ะเขาจะมาแบบเช้าๆหน่อย รับซื้อกลับไป ขายตามตลาดสดนะครับผม ข้างหน้าตรงนี้คืออะไรเหรอ กะหล่ำ ต่างๆนะครับกะหล่ำ ข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาขายส้มนะครับผม มีของลงเยอะ เนี่ยส่วนมากแม่ค้ารายย่อยเขาจะ เอาใส่รถแบบนี้เอาไปขาย ข้างทางนะครับ สวยมาก อันนี้ก็ส้มเหมือนกันนะครับ แตงโม ส้มแตงโม ทุกคนเมื่อกี้ได้ถามมาแล้วนะครับ ส้มอ่ะถุงละประมาณ ร้อย สามสิบหยวนถ้าเป็นสามสิบหยวนก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มันราคามันถูกมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับตัวนี้ขายผลไม้แต่เป็นผลไม้ที่ ปลูกในจีนนะครับแต่ถ้าเป็นผลไม้นำเข้ามันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับเขาขายพวกแตงโมนะครับผม ฝั่งนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเยอะกว่า ที่เราไปเมื่อกี้นะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้องุ่นนะครับผม แถวนี้เขาจะขายองุ่นอย่างเดียว ถ้าเรามาเช้ากว่านี้นะ บอกเลยคนเยอะกว่านี้อีก โดนว่าโดนว่าโดนว่าเอ๊ะ ไม่โดนเอาเรื่องจัดเลย ขับรถอยู่ในตลาดแบบนี้นะมันต้องเก่งมากนะไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะว่าล้อรถมันเยอะอะ แล้วบางทีเขาขับเร็วด้วยนะครับ โอเคไปไม่รอแล้ว ข้างหน้าตรงนี้รถติดแล้ว รถเยอะมีรถเข้าออกตลอดนะครับ อันนี้เขาขายอะไรสาลี่เหรอ สาลี่กล่องละสามสิบแปดหยวนเกือบสองร้อยบาทนะครับ อันนี้คือกีวีกีวีนะครับผม อันนี้ก็ส้มอีกแล้ว คือส้มที่จีนนะครับส่วนมากเขาจะปลูกที่ มณฑลกวางตุ้งกวางสีแล้วก็ มณฑลเจียงซีกับหูหนานนะครับส่วนมากปลูกในสี่มณฑลมณฑลนี้ ปลูกได้เยอะนะครับ ส่วนมากกวางสี แถวบ้านเรานะครับ ปลูกสองอย่างเป็นหลักอ้อยกับส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับข้างหน้าตรงนี้มันเป็นโซนที่เขานำเข้าผลไม้เรามาเอามาลงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าช่วงนี้ผลไม้นำเข้าอ่ะมันมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีทุเรียนไหม ตัวนี้คนเยอะ อันนี้มังคุดนะครับผม แล้วก็มีทุเรียนด้วย นี่มีรถตู้เข้าตลอดเลย ส่วนมากอ่ะเขาจะเอาของมาลงที่นี่แล้วก็จะมีแม่ค้ารายย่อยมารีบซื้อ รีบซื้อเอาไปตั้งข้างนอกนะครับข้างในเขา ไม่ได้ ขายขายเป็นกล่องนะ ถ้าขายเป็นกล่องก็เอามาข้างนอกอย่างเช่นร้านแบบนี้นะเขาก็จะตั้งขาย รอแม่ค้ารายย่อยมา ซื้อไปขายที่ตลาดต่างๆนะครับ ข้างหน้า ตรงนี้นะครับคนเยอะ ที่นี่เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่แบบว่ามา เยืนดูเฉยๆนะ ส่วนมากเป็นแม่ค้ารายย่อยนะครับ รับซื้อจากหน้าตู้เอาไปขายต่ออีกทีนะครับ คนเยอะตลอด ส่วนมากเขารอมาเปิดตู้กัน นี่เย็นเต็มเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ทางนี้นะครับผม โอ้คนเยอะมากเลย แต่เราไปดูกันว่าเขาเอาอะไรมาลง มันเป็นเชอร์รี่นะครับผม เป็นเชอร์รี่นะครับ อันนี้ก็เป็นองุ่นนะครับผม ตัวนี้มีแต่ผลไม้นำเข้าอย่างเดียว เวลาเปิดตู้เขาจะเอาตัวอย่าง ออกมาให้ดูนะครับผม คนเยอะมาก คนกับตู้คอนเทนเนอร์เยอะ ตู้เอามาจอดตรงนี้นะครับ เขาจะมีเวลาจำกัด ฝรั่งก็มี ส่วนมาก ส่วนมากถ้าเป็นเชอร์รี่เขาจะเอามาจากประเทศ เอ่อ อเมริกา แล้วก็ชิลีครับผม นี่มาดูเขาเปิด เปิดเอาตัวอย่างมาดูกัน เอาไฟส่งด้วย ก็สวยดีนะครับ เรามาดูส่วนนี้กันว่าเขามีอะไรขายบ้าง ข้างหน้านะครับเป็นทุเรียนนะครับผม มันเป็นทุเรียน อืมแถวนี้มันได้กลิ่นทุเรียนแรงมาก ช่วงนี้น่าจะเป็นทุเรียนที่มาจากเวียดนามมั้ง อันนี้คืออะไรเหรอ อันนี้คือมะพร้าวนะครับผม มะพร้าว ที่ข้างหน้านี่เขากำลังเอามะพร้าวลงนะครับผม มีแม่ค้ารายย่อยมาซื้อ ยกมาใส่รถสามล้อเลย ตอนนี้เขาขายทุเรียนกันนะครับ ไม่รู้ว่าทุเรียนมาจากประเทศไหน อันนี้ก็ทุเรียนนะครับ ส่วนนี้ขายทุเรียน ถนนก็มีนี่ทุเรียนนะต้องมาตัวนี้นะครับผม ทุเรียนหมดเลยครับ โอ้ ทุเรียน ทุเรียนเล็ก ข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาก็กำลังเอาทุเรียนลงอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมได้ถามมาแล้วครับ ทุเรียนอ่ะเขาขายกล่องละสองร้อยแปดสิบบาทเป็นทุเรียนที่มาจากเวียดนาม ไม่ใช่สองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทคือสองร้อยแปดสิบหยวนนะครับประมาณเกือบพันห้านะครับ นี่เป็นทุเรียนหมดเลยนะครับส่วนนี้ ส่วนมากเป็นก้านยาวส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นหมอนทองนะครับ ทุเรียนหมอนทอง เดี๋ยวมาดูเขา อันนี้ทุเรียนเล็กมาก ส่วนโซนนี้นะครับจะเป็น พวกแม่ค้ารายย่อยเอามาขึ้นของกันนะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นมะพร้าวทุกคนเห็นไหม มะพร้าวนะครับเห็นธงชาติไทยด้วยนะครับผม product ของไทยแลนด์ เห็นไหมธงชาติไทย สุดยอดอะกล่องแล้วน่าจะมีเก้าลูกนะครับไม่รู้ราคามันเท่าไหร่ ทุกคนเรามาดูโซนนี้กันนะครับ โซนนี้ผมเห็นมีแต่มะพร้าวนะครับผม ฝั่งนี้ส่วนมากเป็นแม่ค้ารายย่อยเขารับมาจากที่เมื่อกี้ผมพาไปดูนะ รับมาจากที่นี่นะครับ เพื่อรอแม่ค้ารายย่อยมาซื้ออีกที ตอนนี้เขากำลังใส่ตู้อยู่นะครับ เนี่ยมะพร้าวเยอะมากเลยครับ เรื่องมะพร้าวนะครับผมไม่มีความรู้เท่าไหร่ ส่วนมากรู้แค่ว่าเป็นมะพร้าวเคยได้ยินนะมะพร้าวน้ำหอมอะไรประมาณนี้ กำลังใส่รถตู้แบบนี้เอาไปขาย เดี๋ยวเราไปดูโซนนั้นกันข้างหน้ากันนะครับข้างหน้ายังมีอีก ทุกคน เห็นภาษาไทยแล้วทุกคน ส้มโอนะครับผม มาจากไทยนะครับ เต็มฉ่ำหวานสูง มีวัดพระแก้วต่างๆด้วยภาษาไทยด้วย นี่แหละครับ <laughs> คนที่เขาเอามาส่งขายที่จีน ข้างหน้าตรงนี้คืออะไรเหรอ พุทราอะไรสักอย่างนะแต่ว่ามันดูรูปร่างหน้าตาเหมือนแอปเปิลเลยครับ โซนนี้ก็มีแต่มะพร้าวนะครับ เนี่ย แล้วแต่กะลา มันถอยออกไม่ได้ ไม่รู้มะพร้าวแบบนี้มันราคาดีไหม ไม่ค่อยเห็นเจ้าของเลย เห็นแต่คนงานนะครับ เนี่ยแถวนี้มีแต่ร้านมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ มะพร้าวทุเรียน เย่หนานเหล่าเย่จือ มะพร้าวจากเวียดนามนะครับ ตรงนี้ก็มะพร้าวมะพร้าว ทุกคนเรามาเจอมะพร้าวไทยอีกแล้วนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า กังฟูมะพร้าวกังฟูนะครับมาจากไทยท่าโขกงฟูเยหวัง กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เขา รอ ขึ้นตู้อยู่เอาไปส่งเมืองอื่นนะครับ อันนี้คือเชอร์รี่นะครับผม ส่วนอันนี้คือน่าจะองุ่นมั้งไม่ใช่มะองุ่น มังคุดนะครับผม เออเป็นมังคุด นี่ทุกคนเราเจอ ทุเรียนอีกแล้ว เขาบอกว่าจากประเทศไทยนะทุกคนเห็นไหมภาษาไทยอ่ะจากประเทศไทย ใส่กล่องแล้วมันดูสวยสวยมากเลยอ่ะ หมอนทอง มาจากไทยนะครับ ทุกคนเมื่อกี้พาทุกคนไป เดินชมตลาดค้าส่งผลไม้มาแล้วทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับ จริงๆอะนะผมก็อยาก สัมภาษณ์ แม่ค้าสักสองสามคนนะครับอยากรู้ข้อมูลเหมือนกันแต่ว่า <laughs> เขาเห็นเราถือกล้องไปอ่ะเขาไม่ค่อยแบบให้ความร่วมมือหรอกครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ เอ่อจะไปซื้อของจากเขานะเขาก็ไม่ค่อยแบบ อยากตอบอะไรนะครับผมเราก็ได้ข้อมูลมานิดหน่อยคร่าวๆนะครับผม ทุเรียนอ่ะช่วงนี้มันมาจากเวียดนามนะครับพันธุ์ก้านยาวนะครับ แต่ทุเรียนหมอนทองก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มะพร้าวก็มีเยอะ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าราคาบางทีมันก็ มีแบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ อย่างเช่นมะพร้าวอ่ะช่วงนี้ก็ราคามันก็ขึ้นเยอะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ อยากเอาผลไม้ไทยหรือว่าผักไทยมาขายที่จีนนะครับให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับบรรยากาศจะอยู่ตรงนี้นะครับผมในตลาดมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดอยากมีข้อมูลนะครับ เดินทางมาจีนเลยครับ วันที่หนึ่งมีนาฟรีวีซ่าแล้วครับ เดี๋ยวพามา ถามแม่ค้า ถาม ข้อมูลละเอียดเลยเผื่อจะได้กลับไปมีความคิดใหม่ว่าเออเราจะเอามาขายยังไงเปิดตลาดยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องเราด้วยนะครับถ้าวันหลังมีโอกาสจะไปตลาดอื่น เดี๋ยวจะจะไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลมาละเอียดกว่านี้นะครับผม ถ้าใครอยากมาเที่ยวจีนหรือว่ามาศึกษาเรื่องตลาดอะไรก็ สามารถติดต่อมาได้ รับงานไกด์ล่ามนะครับขอให้ติดต่อมานะครับทุกคน ฝากทุกคนติดตามช่องเราด้วยนะครับ ผลไม้ไทยอ่ะดีมาทำตลาดได้ ตอนนี้ขาดแค่ช่องทางใช่ไหมครับ เรารอเธออยู่ที่จีนนะครับผมบ๊ายบาย